สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเรา <coughs> อีกเช่นเคยนะคะ กับ BannSaendeeGarden นะคะ วันนี้จะมาทำค้างองุ่น ด้วยความที่ว่าแดดร้อนมากก็เลยต้องมาอาศัย เอาร่มของแม่นะ เอาร่มของแม่มากางเพื่อเซฟมือถือไม่ให้ร้อนจัดจะได้ทำวิดีโอได้ ว่าจะตั้งกล้องตรงนี้ เลย นี่ จะตั้งกล้องตรงนี้ ทำร่มให้เขาสักหน่อย <laughs> พอได้อยู่ได้ จะได้ไม่ร้อน อืม เซฟน้องหน่อย น้องจะได้ช่วยเราทำมาหากิน <laughs> ทุกคน เดี๋ยวจะเก็บ เดี๋ยวจะเก็บเศษรกๆตรงนี้นะคะ เป็นกระถางเก่าเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บออกแล้วก็ทำที่ไว้ให้เขาใหม่ ตัดหญ้าใหม่ก็จะสวยแล้วค่ะ แล้วก็เก็บออก ก็ขยับขยายเรื่อยๆนะคะ แต่ก่อนตรงนี้มันยังไม่ได้ปลูกอะไร เราก็เลยเอามากองไว้ตรงนี้ พอตรงนี้เราจะทำค้างองุ่นแล้ว เพราะว่าองุ่นเราเริ่มขึ้นค้างได้แล้ว เราก็เลยต้องเก็บพวกนี้ออก ทีนี้ก็จะออกจากตรงนี้ไปยาวๆเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ปลูกองุ่นยาวๆเลยเหมือนกัน หรือว่าจะเอาไปไว้ข้างรั้วก่อนนะคะ ทำที่ไว้ จะไปแลกของเก่าได้ ปลูกผักได้ กรอบหมดแล้ว เนี่ย นี่เป็นมดคันไฟทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน แล้วบุ้งคันบุ้งขนก็เยอะมากๆนะคะ ทุกคนเราต้องทำความสะอาดตรงนี้ เราใช้ ที่ตัดหญ้ามาตัด ออกนะคะ
เราก็ทำที่ค้างไว้รอเก็บ กระถางต้นไม้เล็กๆตรงนี้นะคะ ชั่วคราวไว้ก่อน
โอเค เสร็จแล้วค่ะ ที่เก็บของเล็กๆตรงนี้ เก็บชั่วคราวไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยที่เหลือก็จะเป็นของที่จะเอาไว้ใช้ในสวนนะคะ นี่ ตัดได้เลย ตัดต้นไม้ได้เลย ตัดหญ้าเลยจ้า เดี๋ยวใช้ เดี๋ยวใช้มีดหวดหวดก่อนดีกว่าทุกคน มีดหวดหวดลงให้ เตี้ยลงหน่อย เพราะว่าตรงนี้เป็นหญ้าค่อนข้างสูงนะคะ เดี๋ยวใช้มีดหวดก่อนเผื่อเจอหินเจออะไร ค่อยใช้เครื่องตัดหญ้าตัด มีเศษหินเยอะนะคะ เราต้อง save เครื่องตัดหญ้าเราก่อน เพราะว่าเขาอันเล็ก เขาก็ตัดได้เฉพาะหญ้าเล็ก หญ้าสูงเราก็ต้องช่วยเขาก่อน เรียบร้อยค่ะ ตัดได้ ตัดขนาดนี้ตัด ตัดให้แล้วไปเถอะ <laughs> แต่มันก็โอเคนะ มัน save save ตัวเครื่องตัดหญ้าของเรา เขามีหินด้วย มีเศษอะไรที่มันตัดไม่ได้ด้วย เสร็จเรียบร้อยกับการตัดหญ้านะคะทุก ทั้งวันจริงๆสำหรับการทำงานในสวนนะคะทุกคน เนี่ยต้องมีเวลา อืม พอสวนสะอาด ก็จะเริ่มทำสวนจริงจัง เราก็ใช้ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่เก่านะทุกคน เอามาขัดกันเป็นระแนงแบบนี้แล้วเราก็ เอาเชือกไหมพรมรัดนะคะ เอามัดเลยอย่างนี้เลย องุ่นเราเริ่มขึ้นค้างได้แล้วค่ะ นี่ มานิเคียวฟิงเกอร์ อันนี้ไม้มะละกา นี่ค่ะ สองต้น นี่ก็จะได้ทำค้างให้องุ่น สวนก็เริ่มสวยขึ้น สะอาดหูสะอาดตา น่าทำงานหน่อย น่าถ่ายคลิป ถ่ายตรงไหนก็โล่งดี โอเค ก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนแบบนี้แหละค่ะทุกคนทุกวัน ทำให้สวนสะอาดขึ้นทุกวันแล้วก็จะได้ขยับขยายสวนนะคะ หนึ่งวันกับการทำตรงนี้ ไหมพรมก็โอเคนะคะ อยู่ได้ ระดับหนึ่ง อยู่ได้นาน เหมือนกัน เพราะว่าไม้เขาก็ไม่ได้อันนี้ ไม่ได้อย่างนั้น ปล่อยธรรมชาติแบบนี้แหละ ไม่มุงอะไร ไม่ได้ซื้อเป็น cable tie มานะคะทุกคนก็ใช้แบบนี้ไปก่อน มีอันไหนก็ใช้อันนั้นไปก่อน บางทีไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะมากมายก็ได้ แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนกันสุดท้าย ผลลัพธ์ที่ได้เหมือนกัน ยังมีอีกหลายหลายอย่างนะคะทุกคนที่ต้องลงทุนมากกว่า cable tie ก็เสร็จแล้วประมาณครึ่งทางนะคะ ทุกคนสำหรับค้างองุ่นของเรานี่เลย ทำตั้งแต่เช้า ทำความสะอาดด้วยแล้วก็ ทำค้างด้วยนี่มัดแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วแต่ด้านนู้นยังไม่ได้มัดนะ แต่ว่าวางไม้ไว้นะคะ เรียบร้อยสำหรับหลังคาวันนี้ เรียบร้อยสำหรับหลังคาวันนี้ ค้างองุ่นเล็กๆ นี่ BannSaendeeGarden ค้างองุ่นฉบับบ้านๆนะคะ มัดไม้ไว้ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว อีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้มัด ค้างไม้ไว้ก่อนจ้า